สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ร่วมกับ สำนักงานคณะกรรมการสกสค เสนอรายการ 360 องศากับการดูแลชีวิตครู ใกล้ชิด ฉับไว เข้าใจทุกปัญหา สร้างสรรค์สวัสดิการ พัฒนางานสู่ภูมิภาค
เมื่อก่อนเนี่ยเราไม่มีสำนักงานที่เป็นของตัวเอง ครูก็ ไม่ค่อยได้รับความสะดวกเท่าที่ควร ในเมื่อเรามีหน่วยงานชัดเจนเนี่ยทำให้เขาเนี่ยได้รับภารกิจ แล้วก็บางส่วนเขาก็ได้รับ ผลประโยชน์ตัวนี้ ซึ่งทำให้ครูรู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้เขาไม่เคยได้รับ ก็ทำให้ครูมีความภาคภูมิใจในวิชาชีพครู
ทำงานอย่างเป็นระบบ คิดให้ครบและรอบด้าน
ผลงานที่โดดเด่นก็คือเรื่องของการปรับปรุงฐานข้อมูล และก็การจัดเก็บการทำงานในระบบ ส่วนที่เป็นสวัสดิการก็คือโครงการสวัสดิการเงินกู้ต่างๆ ซึ่งหลายๆสมาชิกที่เป็นสมาชิกชปคก็สามารถมาใช้บริการนี้ในการทำให้ชีวิตดีขึ้นโครงการที่จะจัดสร้างสำนักงานใหม่ ซึ่งเราก็ได้ รับความร่วมมือจากองค์การบริหารส่วนตำบลบางรักนะครับ ได้อนุญาตให้เราได้เข้าไปใช้ที่สาธารณประโยชน์ ในส่วนของจังหวัดตรังเนี่ยมีเนื้อที่ถึง7ไร่นะครับ ก็น่าจะไปสอดรับกับแผนงานของสำนักงานคณะกรรมการสกสคซึ่งมีนโยบายที่จะจัดสร้างหอพักในส่วนภูมิภาคละ1แห่ง ดังนั้นก็คิดว่าถ้าหากว่าจังหวัดตรังได้รับโอกาสให้เป็นสถานที่สร้างหอพักในส่วนภูมิภาค ก็จะอำนวยความสะดวกและประการสำคัญเรามีที่ที่เป็นที่ของเราเอง และเนื้อที่ก็กว้าง ถึง7ไร่
ถูกต้องมั่นใจ สร้างทางเลือกใหม่ให้เพื่อนครู
สำนักงานสกสคจังหวัดนั้นเปรียบเสมือนหน้าด่านนะครับการสื่อกันระหว่างส่วนกลางน่าจะว่าทำให้มันรวดเร็วขึ้นนะครับมีความชัดเจนขึ้นน่าจะสร้างความภาคภูมิใจและก็พอใจพึงพอใจกับครูขณะเดียวกันสกสค ก็ต้องพยายาม คิดแผนงานโครงการที่ได้ประโยชน์ต่อเพื่อนครูในรูปแบบที่หลากหลายมากขึ้นนะครับ
สำนักงานคณะกรรมการสกสค ชีวิตครูเราดูแล